เอาละค่ะ ล่าสุดเดือนมิถุนายนนี้โควิดกลับมาระบาดหนัก ติดแล้วเกือบแสนรายในหนึ่งสัปดาห์ พร้อมทั้งดับแล้วถึง สามสิบสาม รายด้วยกัน อาการจะเป็นอย่างไรและติดแล้วต้องหยุดงานหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะ กลับมาระบาดหนักค่ะ ผู้ติดเชื้อในสัปดาห์แรกนะคะ สูงถึง หนึ่งแสน กว่าราย แล้วก็ดับแล้วค่ะ ถึง สามสิบสาม รายด้วยกันในสัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายน โดยที่จังหวัดที่มีพบผู้ติดเชื้อสูงสุดนะคะ ก็ได้แก่กรุงเทพมหานคร ชลบุรี และก็โคราชเป็นต้นค่ะ ดังนั้นใครที่อยู่ในพื้นที่เหล่านี้นะคะ อย่าลืมค่ะ สวมแมสไว้ทุกครั้งเวลาออกไปนอกสถานที่นะคะ หรือว่ากินร้อนช้อนกลางล้างมือนั่นเองค่ะ เรามาเช็คกันค่ะว่าตอนนี้นะคะ ไปถึงสายพันธุ์อะไรกันแล้วค่ะ โดยณขณะนี้ต้นเดือนมิถุนายนนะคะ สายพันธุ์ที่ระบาดหนักค่ะ ก็เป็นสายพันธุ์ เอ็น บี จุดหนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง นะคะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ลูกผสมค่ะ แพร่เร็วหลบภูมิเก่ง แต่อย่างน้อยความรุนแรงก็ไม่ได้พบว่าเพิ่มขึ้นแต่มีนัยสำคัญนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่มีคำถามว่าติดเชื้อแล้วต้องไปขอใบรับรองแพทย์ที่ไหนนะคะ ก็มีการยืนยันค่ะ จากรองอธิบดีกรมการแพทย์นะคะนายแพทย์สการบุญนาคค่ะ ได้ชี้แจงเอาไว้นะคะ ว่าตอนนี้ค่ะ ใครที่ติดเชื้อโอไมครอนหรือติดเชื้อโควิดแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องหยุดงานค่ะ สามารถใส่แมสแล้วก็ไปทำงานได้ค่ะสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติม สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ และจะทยอยตอบคำถามให้ในคลิปถัดไปอย่าลืมคอยติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ